กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เองนะครับก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคย ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมกันแล้วนะครับก็จะขึ้นเดือนใหม่แล้วเนาะแต่ว่าในเดือนนี้นะครับก็จะมีเกมน่าเล่นน่าโหลดที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็จะมีทั้งเกมไม่ใช้เน็ตหรือว่าเกมใช้เน็ตผสมปนเปกันไปนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สลับเกมแรกกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกม PC ที่บอกออกมามือถือเล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า El Hijo นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเกมแนวลอบเร้นนะครับซึ่งภายในเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่มีอายุเพียงแค่ 6 ปีเท่านั้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องไปผจญภัยแล้วก็ผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้นะครับในแต่ละด่านนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเราเนี่ยก็เหมือนอารมณ์แบบเด็กซนอะไรประมาณนั้นที่จะไปผจญภัยในด่านต่างๆนะครับซึ่งภายในเกมนะครับจะตะลุยตามด่านตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกม ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับภาพมันจะออกแนว art หน่อยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นก็สามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับเนาะ เกมที่2เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Backpack Hero นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based ผสมแนว roguelike เข้าไปด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยรับบทเป็นเด็กหนุ่มที่จะต่อสู้กับพวกปีศาจเราเนี่ยจะได้ของมาแบบสุ่มนะครับเป็นตัวของดาบมีดรถอะไรต่างๆที่เราเนี่ยสามารถนำมายิงหรือว่านำมาต่อสู้กับ monster ได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็เราเนี่ยสามารถตกแต่งตัวละครได้ตามใจชอบ หรือว่าเราเนี่ยสามารถ เอาไอเทมต่างๆ ไปเพิ่ม status ให้ตัวละครของเราได้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคเลยมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ แล้วก็เกมนี้เล่นด้วยระบบแนวตั้งนะครับเนาะ
Sings along. Feel my heart melt. You Walk through those doors for Christmas, you're all I want. Yeah, all I wanted was you.
เกมที่3เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Wing Fighter นะครับสำหรับเกม Wing Fighter เนี่ยจะเป็นเกมแนวขี่เครื่องบินรบยิงกับตัวของ NPC หรือว่ายิงกับพวกศัตรูต่างๆ ซึ่งภายในตัวเกมนะครับจะมีบอสให้เราจัดการด้วยนะครับในแต่ละบอสเนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไป เกมนี้กันนะครับเป็นเกมที่เล่นไม่ยากแค่เราเนี่ยเดินหน้ายิงหรือว่าควบคุมเครื่องบินของเราให้ยิงบอสหรือว่ายิงศัตรูให้ผ่านด่านไปได้นะครับรูปแบบการเล่นนะครับก็จะเป็นการเล่นแบบเป็นด่านๆเป็น wave ๆไปนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะ
With every ornament we got, and stockings hung and overflowing from the top. And I hear sleigh bells.
เกมที่4เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Siege นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวกลยุทธ์วางแผนที่เราเนี่ยจะวางแผนค่ายทหารของเราหน่วยรบของเราเนี่ยไปสู้กับคนอื่น ซึ่งเราเนี่ยจะต่อสู้แบบ real time เลยนะครับก็คือต่อสู้แบบตัวต่อตัวเลยนะครับเกมนี้นะครับจะเล่นแบบเราเนี่ยจะมีทหารตามการ์ดของเราที่เราเลือกมา แล้วก็มีหลอด mana ด้วยนะครับมีหลอด status ว่าเราเนี่ยสามารถใช้หลอดของเราได้ประมาณไหนนะครับก็เป็นอีกเกมนึงที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีระบบการสุ่มการ์ดที่ค่อนข้างจะมีความสามารถที่ค่อนข้างสูงด้วยภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ทำออกมาถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้อยู่เหมือนกันภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวกลยุทธ์วางแผนแล้วก็ออกแนวสงครามด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะ
All I wanted was you. Feel my heart melt. All I wanted was you.
เกมครึ่งท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Lava Hero ซึ่งเกมนี้นะครับจะถอดตัวละครมาจากตัวของการ์ตูนลาวาเลยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นการเล่นแบบ ปกป้องฐานกันอีกแล้วนะครับก็คืออาจจะเหมือนตัวของเกมที่4แต่ว่าเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นแบบแนวด้านข้างเราเนี่ยจะส่งตัวของตัวละครลาวาหรือว่าตัวละคร ฮีโร่ของตัวเราเนี่ยไปสู้กับฝั่งตัวละครอื่นนะครับแล้วก็ฝั่งอื่นนะครับก็จะส่งมาโจมตีเราเช่นเดียวกันเราก็จะสามารถได้พลิกแพลงสถานการณ์ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็เกมนี้นะครับมีการอัปเกรดตัวละครให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้นะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถเปิดตัวของตัวละครมาเล่นได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็มีความน่าเล่นมากๆนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมที่6เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแบบดวล1-1แล้วก็หาเกมดวล1-1เล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Meta Snake นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะสามารถจัดทีมสัตว์ของเราแล้วก็มาเล่นงูกินหางกันได้นะครับซึ่งการเล่นภายในเกมเนี่ยเราเนี่ยจะเล่นแบบเก็บคะแนนนะครับก็คือเราเนี่ยจะลงไปเก็บคะแนนในสนามภายใน3นาทีแล้วก็สู้กับฝั่งศัตรูด้วยนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็แตกต่างจากเกมงูตัวอื่นด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวละครของเราให้มีความสามารถที่เก่งขึ้นหรือว่าให้มีความถึกขึ้นได้ด้วยนะครับเนาะมีระบบการสุ่มกาชา มีระบบการเปิดกล่องเกมนี้นะครับจะมีท่าต่างๆด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับ เกมที่7เนี่ยก็จะมีชื่อว่า The Pirate นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวกลยุทธ์ที่จะบวกผสมแนวโจรสลัดเข้าไปด้วยนะครับซึ่งภายในเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้สร้างเมืองหรือว่าสร้างเกาะของเราที่เป็นแนวโจรสลัดนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปสู้กับฝั่งศัตรูนะครับเราเนี่ยสามารถนำทัพโจรสลัดของเราเนี่ยไปบุกรุกเกาะอื่นๆได้นะครับเกมนี้นะครับจะมีพวกกัปตันต่างๆที่จะมี skill แตกต่างกันไปเราเนี่ยสามารถเลือกกัปตันได้ตามที่เราต้องการแล้วก็การเลือกกัปตันก็ต้องเป็นการสุ่มกาชาอีกแล้วนะครับก็คือต้องไปเปิดกล่องได้นั่นแหละจะมี เกาะเยอะแยะมากมายให้เราไปบุกกันนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกค่อนข้างที่จะไม่กินสเปคเลยเนาะภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะ เกมที่8เนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวแอคชั่นบวกผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยนี่ครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Akobo นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกม roguelite ที่เราเนี่ยจะเป็นเหมือนคนขับหุ่นยนต์ที่จะ โดนจ้างมาเพื่อฆ่า monster หุ่นยนต์ภายในตัวเกมเนี่ยจะมีการตกแต่งหรือว่ามีการ custom ได้ตามที่เราต้องการเลย ก็คือเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตั้งแต่หัวไปจนถึงขาหรือว่าเท้าหุ่นยนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ skill ของหุ่นยนต์เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามที่เราจะสรรมานะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างน่ารักมากๆ แล้วก็ไม่กินสเปคอะไรเลย แล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่อยากเล่น ก็สามารถเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวมาริโอแล้วก็อยากหาเกมแนวมาริโอในมือถือเล่นอยู่นี่ครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Bumble Broke นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Mario RPG ที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกของ Mario แล้วก็ดำเนินตาม เนื้อเรื่องหรือว่าดำเนินตามด่านไปเรื่อยๆนะครับภายในเกมนะครับเราเนี่ยสามารถจัด ทีมหรือว่าจัดสรรตัวละครไปสู้ในแต่ละแมตช์ได้ แล้วก็แต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันไป หรือว่าความสามารถแตกต่างกันไปด้วย ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวย มี cutscene หรือว่า ถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆ ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้ เกมนี้ยังไม่มีโหลดใน store ไทยมีเฉพาะ store ต่างประเทศเท่านั้นนะครับ เกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Fading City ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด Open World ที่เราเนี่ยตะลุยในเมืองแห่งซอมบี้ แล้วเกมนี้นะครับสามารถเล่น co-op เล่นกับเพื่อนได้มากถึง 4 คนเลยทีเดียว จะมีภารกิจต่างๆ ให้เราเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมาย มีภารกิจต่างๆ มีเนื้อเรื่อง แล้วก็เกมนี้มีระบบสายอาชีพด้วยนะครับก็จะมีอยู่ 3 สายเนี่ยก็จะมีทั้งสายที่เป็นสาย tank สาย support สาย craft ของก็มีนะครับแล้วก็เกมนี้สามารถ craft ของ craft อาวุธตกแต่งปืนได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเนาะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็กินกราฟิกกินสเปคมากๆสำหรับเกมนี้ ก็กราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เพราะมันค่อนข้างกินสเปคมากๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับเนาะ
Stop the time, 'cause I wanna freeze this moment, make it mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you, suddenly I feel no pain. Can you make it go away? Can you make it?
ก็มีบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม